คืนนั้นกิ่งไม้แห้งๆใต้ฝ่าเท้าของผม ดังกรอบแกรบ เป็นเสียงเดียวที่ดังอยู่ในป่าอันเงียบสงัด จนน่าขนลุก แสงจันทร์สลัวลอดผ่านแมกไม้หนาทึบลงมาเป็นหย่อมๆ สร้างเงาประหลาดที่เต้นระบำไปมาเหมือนมีอะไรแอบซ่อนอยู่ ผมก้าวไปข้างหน้าอย่างระแวดระวัง มือข้างหนึ่งกำไฟฉายไว้แน่น อีกข้างยกขึ้นปัดใยแมงมุมที่พาดผ่านใบหน้า ผมชื่อธันวา เป็นนักสำรวจสมัครเล่นที่หลงไหลในเรื่องราวลึกลับ และคืนนี้ผมมาตามหาตำนานที่เล่าขานกันมานานเกี่ยวกับซอมบี้แห่งป่าทึบ ว่ากันว่าที่นี่เคยมีหมู่บ้านเล็กๆ ที่จู่ๆชาวบ้านก็หายสาบสูญไปหมด ทิ้งไว้เพียงร่องรอยที่น่าสงสัย ตำนานนี้ฟังดูเหลือเชื่อ แต่ผมก็ได้ยินเรื่องราวแปลกๆ ที่เชื่อมโยงกับป่าแห่งนี้มาหลายครั้ง จนอดไม่ได้ที่จะต้องมาพิสูจน์ ขณะที่ผมเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ อากาศก็เริ่มเย็นเยือกผิดปกติ แม้ว่าอุณหภูมิภายนอกจะไม่ได้หนาวขนาดนั้น เสียงสัตว์กลางคืนก็เงียบหายไปจนหมด เหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ดังหวีดหวิว ราวกับมีใครกำลังกระซิบสั่ง ผมหยุดนิ่งเมื่อได้ยินเสียงกิ่งไม้หักดังมาจากข้างหน้าไม่ไกลจากจุดที่ผมยืนอยู่ ผมยกไฟฉายขึ้นส่อง แต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากต้นไม้และเถาวัลย์ที่พันกันยุ่งเหยิง ความรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกขณะ ผมเริ่มรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวในป่าแห่งนี้ ผมตัดสินใจเดินลึกเข้าไปอีก ด้วยความหวังว่าจะได้พบกับสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงเมื่อครู่ แต่แล้วสายตาผมก็ไปสะดุดเข้ากับบางอย่างที่ผิดธรรมชาติ มันคือรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ไม่เหมือนรอยเท้าสัตว์ป่าทั่วไป มันลากยาวไปตามพื้นดินที่อ่อนนุ่ม ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยกลิ่นอายที่แปลกประหลาด ผมค่อยๆเดินตามรอยเท้านั้นไป มันพาผมลึกเข้าไปในป่า จนกระทั่งผมมาถึงลานกว้างที่เต็มไปด้วยต้นไม้โบราณ ทันใดนั้นเอง เสียงเดินก็ดังขึ้นจากด้านหลังผม ผมหันขวับไปอย่างรวดเร็ว แสงไฟฉายกวาดไปทั่ว แต่ก็ไม่พบใคร แต่แล้วผมก็ต้องแข็งทื่อราวกับถูกสาป สิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ป่า มันคือร่างที่ยืนนิ่งอยู่ไม่ไกลนัก ร่างกายซีดเซียว เสื้อผ้าขาดวิ่น ดวงตาเบิกกว้างไร้แวว และที่น่าขนลุกที่สุด คือมันค่อยๆก้าวเดินมาหาผมอย่างเชื่องช้า ไม่มีความคิด ไม่มีความรู้สึก มีเพียงสัญชาตญาณดิบเถื่อน ผมไม่เคยเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่สิ่งที่ผมกำลังเผชิญอยู่ตรงหน้า มันชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ ผมวิ่ง ผมวิ่งสุดชีวิต ไม่คิดชีวิต ป่าทึบกลายเป็นเขาวงกตที่คอยขวางกั้น ผมได้ยินเสียงฝีเท้าที่ตามมาอย่างไม่ลดละ ไม่ใช่เสียงฝีเท้าของมนุษย์ปกติ มันมีจังหวะที่แปลกประหลาด หนักอึ้ง และชวนสยดสยอง ผมไม่รู้ว่าผมวิ่งมานานเท่าไหร่ จนกระทั่งผมรู้สึกว่าอากาศเริ่มโปร่งขึ้น ผมพุ่งออกจากป่ามายังริมถนนสายเล็กๆ ที่มีแสงไฟจากบ้านเรือนอยู่ไกลๆ ผมหันกลับไปมองที่ปากทางเข้าป่าอีกครั้ง แต่ก็ไม่พบสิ่งใดนอกจากความมืดมิดที่ไร้ที่สิ้นสุด ผมรอดมาได้ แต่เรื่องราวของซอมบี้ในป่าแห่งนี้ไม่ใช่แค่ตำนานอีกต่อไปสำหรับผม มันคือความจริงที่น่าขนลุกจนคงไม่มีวันลืม